วันนี้นะครับมาดูรีวิวสองชิ้นนะครับตัวนี้เป็นที่หุ้มกุญแจ ตัวนี้เจ็ดสิบสี่บาทนะครับผมซื้อมาโดยซื้อสั่งมาสองสีก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินแล้วก็ใช้แต้มของบัตรเครดิตซื้อนะครับก็แทบจะส่งฟรีเลย เสียค่าส่งไปสามสิบบาทและที่เหลือฟรีหมดเลยนะครับ อ่ะเรามาดูกันอันนี้เป็นชิ้นที่หนึ่ง มาแล้วตัวนี้ที่หุ้มกุญแจนะครับมาถึงแล้วอ่ะมาแกะดูกันเลย เราก็เปิด เปิดมาตรงตามที่สั่งนะครับเป็นสีแดงกับสีน้ำเงิน ไม่มีอะไรนะครับใบเสร็จก็ไม่มี นี่นะครับแดงกับน้ำเงินอ่ะเรามาหุ้มกันดูเอาสีแดงก่อนละกัน สีน้ำเงินเป็นกุญแจสำรองนะครับ วัสดุเป็นยางของเดิมผมก็ใช้อย่างเงี้ยครับไปซื้อแถวคลองถมมาแพงกว่านี้อีกอันนี้ซื้อ Lazada ถูกกว่า แถมแลกแต้มมาด้วย ข้างหลังมีเป็นพิมพ์นูนนะครับ Toyota อันนี้เป็นไม่ใช่สกรีนนะครับเป็นเหมือนแบบเป็นยางปั๊มนูน แล้วก็เป็นคำว่า Toyota สีขาวเรามาดูสีน้ำเงินด้วย นะครับสีน้ำเงินก็เหมือนกันเป็นปั๊มว่า Toyota ปุ่มกดก็โอเคนะครับคล้ายกันก็คือมีปุ่มล็อก unlock ปุ่มเปิดประตูซ้ายประตูขวา ก็มีสีน้ำเงินมีแอบสกรีนไม่เรียบร้อยนิดนึงนะนี่นะประมาณนี้ตรงนี้ แต่สีแดงก็ โอเคสวยงามดีนะครับไม่มีปัญหา แล้วก็ มี ปุ่มให้คลำนะครับตัวนี้เป็นเหมือนเป็นปุ่มนูนให้คลำเหมือนกับ ตัวรีโมทรีโมทก็จะมีปุ่มนูนให้คลำตรงนี้ สีแดงก็มี นะครับแล้วก็มีช่องเจาะไว้สำหรับ ไฟสถานะ ประมาณนี้ครับ ก็เป็นยาง นิ่ม นะครับไม่ยืดมาก นะไม่ยืดมาก อ่ะลองมาใส่ดูกัน คือจริงๆแล้วหารีวิวยากก็เลยทำทิ้งไว้ให้ท่านอื่นดูเลย ก็ประมาณนี้ครับ อืม ประมาณนี้ ดูกันอย่างช้าๆด้านบน ด้านล่างนะครับ ก็ตรงนี้ก็ยังกดเพื่อดึง กุญแจตัวนี้ออกมาได้ อ่ะคราวนี้เรามาลองกดดูบ้าง กดล็อกนะครับ เห็นไฟกด unlock อ่าเห็นไฟ กดล็อก โอเค ที่ที่หุ้มไว้ก็เหมือนกับเราใส่เคสมือถือครับเวลาตกจะได้ไม่เป็นไรจะได้ไม่เป็นรอยแล้วจะได้ไม่แตกด้วยก็ผมไม่ได้จำหน่ายนะครับรีวิวไว้ให้ท่านอื่นดูเผื่อสนใจ นี่เป็นชิ้นที่สองนะครับที่เก็บของหลังเบาะของ อะไรก็ได้นะครับก็เขาจะโชว์ไว้ว่าใส่ของได้ประมาณนี้ อ่า ก็อันนี้เป็นรถครอบครัวนะครับก็เลยสั่งมาตัวนี้ตัวละสองร้อยห้าสิบห้านะครับเหมือนเดิมใช้ตามบัตรเครดิตแลกมา ก็ซื้อมาสองตัวเลยไปดูรายละเอียดกันนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีของมาให้ รีวิวกันอีกแล้ว ที่เก็บสัมภาระนะครับ ของก่อน ชัว
ข้างล่างจะมีตะขอ ก็ก้มลงไปเกี่ยวกับอะไรก็ได้แค่ว่าดึงไม่ให้ตัวนี้มันกระพือ แล้วก็ตัวเนี้ย เขาให้มาเพื่อที่จะได้ดึงตัวนี้ให้แนบกับเบาะ ก็อ้อมไปใต้เบาะเราก็เสียบลงไป แล้วให้ตรงเนี้ยอยู่กับเบาะอย่างนี้ เสียบไปใต้เบาะปั๊บแล้วเสร็จแล้วก็ให้มันขวาง แล้วก็จัดสายให้ดีแล้วก็เสียบเข้าไปใต้เบาะ แล้วก็ทำให้มันขวางกับเบาะ ก็ข้างบนมีที่วางโน้ตบุ๊ก พอเปิดมาก็จะวางโน้ตบุ๊กวางจานกินข้าวได้
ชัว
ถามว่าวางแล้วร่วงไหมต้องดึงตรงนี้ให้ตึง ดึงซ้ายขวาตัวนี้ให้ตึง พอตึงแล้วไม่ร่วงแต่ถ้าไม่ตึงร่วงแน่ ข้างบนมีช่องใหญ่กับช่องเล็ก อันนี้ในรูปใส่มือถือ อ่าแล้วพอเราปิดไปก็จะเป็นช่องใหญ่กับช่องเล็กอีกอันหนึ่งแต่ถ้าเปิดมาเนี่ยของร่วงแน่นอน นะตรงนี้เป็นถังขยะ นะตัวนี้เป็นถังขยะแล้วก็มีที่หนีบถุงตรงนี้ เราอาจจะใช้ถุงกระดาษก็ได้ แล้วก็เป็นกระดุม วัสดุคุ้มค่ากับราคาสองร้อยนะ ถามว่าแบบสองร้อยบาทมันคุ้มแน่นอน กับที่ได้ ถ้าจะให้ดีต้องไปหาแบบเป็นหนังเป็นหนังแบบหนาๆแต่อันนี้มันถูก แบบตรงนี้วางขวดน้ำได้สองขวดหนึ่งสอง แล้วก็ที่ใส่ทิชชู่เป็นแบบตีนตุ๊กแก ก็เสียบทิชชู่เข้าไปด้านข้างก็ได้นะครับเราก็ยื่นออกมา ข้างล่างเป็นที่เก็บร่ม แล้วก็มีช่องตรงนี้สองช่องซ้ายกับขวา อ่าก็จะประมาณนี้ส่วนการติดตั้งก็ อ่าแขวนข้างบนก่อน พอแขวนข้างบนปั๊บแล้วก็เกี่ยวข้างล่าง นะครับแล้วก็อ้อมตัวรัดเนี่ยให้ดึงไปแนบกระบอก ติดตั้งง่ายครับใครก็ทำได้ ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรมารบกวนคนนั่งนะ อืม
ก็ถือว่าคุ้มนะคะกับราคาที่เมื่อกี้พูดไปว่าประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ย แต่เราใช้ point มาแลกฟรีอีกต่างหาก เสียไปประมาณหลักสิบกว่าบาท โอเคก็ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ